ค่ะสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะประจำงวดวันที่4ตุลาคม 2564 นะคะหรือว่าวันที่4เดือน10ปี64นะคะกับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่4เดือน10ปี64นะคะเราก็มาสรุป ของวันที่30เดือน9ปี64วันสุดท้ายของเดือนกันยาพอดีนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาลง ชุดจับวินให้นะคะบางท่านก็อาจจะจับไม่เป็นเนาะจับไม่ได้หมดอะไรจับไม่เป็นแอดอะไรประมาณนี้อยากให้แอดจับให้ ก็จัดไปจ้าจัดไปอย่าให้เสีย อยากได้ก็จัดไปนะคะสำหรับชุดวิน บางท่านก็อาจจะจับแม่นจับเป็นบางท่านอาจจะจับไม่เป็นเนาะว่า แต่ถ้าแอดจับให้แอดก็ไม่ได้เจาะจงว่าจับคู่สองคู่นะคะแอด ที่แอดจับให้แอดก็จะจับให้ทุกคู่นะคะคือถ้าเราชอบ หมดก็เหมาได้ ถ้าเราไม่ชอบเราก็เอาตัวเน้นๆตัวที่เราชอบถูกตาถูกใจก็พอนะคะสำหรับชุดจับวิน เพราะว่า บางที ก็บางท่านก็อาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างเนาะบางท่านก็ จับหมดเลย นะคะ เพราะว่าบางทีตัวเด่นที่แอดวางให้ก็อาจจะมาบ้างไม่มาบ้างก็เป็นไปได้นะคะก็ แนวทางนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ชมยังมีสตินะจ๊ะ อันนี้ก็จะลงชุดจับวินให้นะคะชุดจับวินอาจจะดูเยอะนะคะที่จริงก็ให้แค่6ตัวแล้วก็สามารถที่ไปจับเองได้แต่วันนี้ พี่น้อง FC ขอมาแอดก็จัดให้นะคะอยากให้แอดจับให้หมดเลยจัดให้หมดเลยก็หมดเลยนะคะ จัดไปจ้า วันที่4นะคะเดือน10ปี64นะคะ หวยลาวนะคะ พัฒนา ชุดจับวินนะคะ ชุดจับวิน3ตัวชุดจับวิน3ตัวแล้วก็2ตัวนะคะ ส่วน4ตัวนะคะใครจะไปจับเองก็ได้4ตัวแอดจับให้แค่3ตัวกับ2ตัวเท่านั้นนะคะ ชุดจับวินเราก็จะมีนะคะมี9นะคะ มี1มี2มี7มี5ก็มี6นะคะ อันนี้คือชุดจับวินนะคะเน้นๆที่ขอบตารางเลยสำหรับชุดจับวินนะคะ ส่วน2ตัวนะคะอันนี้2ตัวเนาะแอดจะจับให้หมดเลยนะ2ตัวมี15ชุดนะจ๊ะ19นะคะ เอา91ทุกอย่างก็ต้องไปกลับนะคะ92 97 95นะคะ แล้วก็96 12 17นะคะ แล้วก็15 16อ้าวมาแล้วมาอีกได้นะคะ15 16 15 16นะคะแล้ว27นะคะชุดวินที่จริงชุดวินนี่มีสิทธิ์ลุ้นมากเลยเด้งบนเด้งล่างนะคะแล้วทาง ชุด4ตัวชุด6ตัวชุด5ตัวนี่มีสิทธิ์หมดเลยนะคะ27นะคะ25 26 75นะคะ แล้วก็76ไม่แต่ตัวเด่นๆทั้งนั้นเลยนะคะตัวสุดท้ายก็คือ56นะคะ56อันนี้สำหรับชุด2ตัวนะคะต่อไปแอดก็จะจับชุด3ตัวให้นะคะ ชุด3ตัวนะคะ ชุด3ตัว ชุด3ตัวก็จะจับให้ทุกตัว ไม่เว้นนะคะไม่เว้นชอบตัวไหนชอบชุดไหนจับเอาชุดนั้นเลยนะคะแต่แอดจะจับให้ทุกตัวเลยทุกตัวนะคะ รูดไปเลยนะคะ912นะคะ917 915 916นะคะ927 925นะคะ926อันนี้คือแอดจับให้หมดเลยนะคะแล้วก็ลองไปคัดเลือกเอานะคะว่าชอบคู่ไหนเนาะที่จริงแอดก็วางให้แค่ชุดวินนะคะ บางท่านก็จับแม่นนะคะจับแบบเป๊ะๆ926นะคะแล้วก็975นะคะ976 975 976 956นะคะ956 956แล้วก็127 125นะคะ126อ้าวมาอีกแล้วพี่น้อง126 621เลขนี้สวยนะคะ126แล้วก็275นะคะ276 275 276แล้วก็756นะคะ756 7 6 9 5 6 1 2 4 6 8 10 12 14 16 8 5 6 1 5 6 5 6 2คู่สุดท้ายก็176นะคะอันนี้นะคะทุกชุดนะคะอันนี้ได้ทุกชุด2ตัว3ตัวนะคะ2ตัว3ตัวนะคะเดี๋ยวเน้นที่2ตัวบนล่างเนาะ3ตัวก็คัดเลือกไปเลยจ้ะอันนี้ทุกชุดนะคะที่แอดจับจากชุดวินให้นะคะ2ตัวนะคะ2ตัวก็จะมี12นะคะ17 15 16มาแล้วก็มาอีกได้เนาะ27 91เน้นให้แค่นี้พอเนาะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะก็ตัวเด่นแอดก็จะวางให้นะคะสำหรับ2ตัวเด่นแล้วก็เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวตัวเดียวคัดไปเน้นๆนะคะสำหรับตัวเดียว อันนี้คือชุดจับวินนะคะ3ตัว2ตัวนะคะก็เน้นแค่2ตัวนะคะ3ตัวก็ เลือกเอาเลยจากตัวที่เราชอบถูกตาถูกใจหรือว่าใครจะเหมาก็ตามใจชอบเน้นๆที่ขอบตารางนะคะจับเองได้เลยนะคะจับเองได้เลยจริงๆจ้ะ ก็โอเคนะคะก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ